สวัสดีครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งสองเก้านะครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพระไม่รู้ที่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มองค์แรกเลยนะครับ ผมจะเริ่มนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อรูป เอ่อ รูปไข่นะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ นี่จะขึ้นเขียวเลยนะครับ ผิวกลับนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อก็จะมีปีกตรงนี้นะครับ มีปีกสองข้าง เป็น เป็นประกบนะครับ เป็นหล่อประกบ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ เบ้าประกบนะครับ เหรียญหล่อโบราณมีเม็ดหล่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ตัวหนังสือเป็นคมชัดนะครับ มีเม็ดหล่อตามนี้ครับ หล่อโบราณนะครับ ตรงนี้เอา สามร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระกริ่งนะครับ กิ่งไม่ดังแล้วครับ กิ่ง เอ่อ พิมพ์ทรง ก้นจะเป็นก้นถ้วยนะครับ หลุมๆลงไปนะครับ เว้าๆลงไปนะครับ นี่ครับ กิ่งก้นถ้วยนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ เนื้อเก่านะครับ ทองเหลือง ผิว เอ่อ ออกแดงๆไปแล้วนะครับ ก้นจะเป็นยุบลงไปนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เบาๆนะครับ เบาๆนะครับ เอา สามร้อยห้าสิบ นะครับ สามร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็น เนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์ชะลูดนะครับ พิมพ์ชะลูด เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ นี่ครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับดูครับ มีแร่ข้างหลังนะครับ เงาๆนะครับ มีรูเสียบงัดขึ้นจากบล็อกนะครับ บัวตรงแถวตรงดีจังนะครับ องค์นี้นะครับ พิมพ์ชะลูดนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปจะเป็นพระ ปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อสำริดนะครับ นี่ครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่อทองหรือว่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับ แต่ดูจะไปทางหลวงพ่อทองมากกว่านะครับ ที่มีเลขหนึ่งตรงใต้มือนะครับ ปิดตายันยุ่งนะครับ นี่ด้านบนนะครับ ลงกล้องกันนะครับ <coughs> มีเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ นิ้วเท้าติดนะครับ มีคราบดินนะครับ อยู่ตรงซอกนะครับ ครับ ด้านล่างกันนะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดเปิดแบ่งปันนะครับ เอาแบ่งปันนะครับ เบาๆนะครับ เบาๆ เอาสามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปจะเป็นพระปิดตาองค์จิ๋วนะครับ ปิดตาองค์เล็กมากนะครับนี่ครับ เหมาะสำหรับเลี่ยมทองนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้ ปิดตาหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าเนื้อชินตะกั่วนะครับ มีไขขาวบางๆขึ้นตามซอกนะครับ และก็มีไขน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันเบาๆนะครับ สามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปจะเป็นแนวเครื่องรางนะครับ เป็น ลูกอมนะครับ มีห่วงนี้ครับ ลูกอมหลวงพ่อไล้ครับ หลวงพ่อไล้วัดเขายี่ซานนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่ครับ ผงคุกลัก เอ่อปิดทองหรือเปล่าครับอย่างนี้ แต่ทองน่าจะหลุดไปเหลือแค่บางๆนะครับ ดูห่วงนะครับ ห่วงเก่าๆสนิมขึ้นนะครับ สวยนะครับ พอสวยนะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปจะเป็นลูกอมนะครับ ลูกอมสีชมพูนะครับ ปั้นในกลมนะครับ เป็นลูกอมประหลัดปานนะครับ ประหลัดปานวัดตุ๊กตานะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องนะครับ จะมีมวลสารขึ้นนะครับ ดูนะครับ ส่วนผสมนะครับ ครับ การขึ้นนะครับของผิวนะครับ เป็นจ้ำๆเลยนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ แต่ว่าเราไม่ทราบส่วนผสมนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ ถึงขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ลดแสงลงมานะครับ ถ้าถ้าไม่ลดแสงนี่มองไม่เห็นเลยนะครับ แสงสะท้อนจากสีขาวนะครับ นะครับ ประหลัดปานวัดตุ๊กตานะครับ ลูกอมหายากนะครับ หายาก เปิดแบ่งปันนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปจะเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาทรงสามเหลี่ยมนะครับ ผมไม่ทราบที่นะครับ เอ่อ ผมเห็นแรกๆผมคิดว่าเป็นทางหลวงปู่ภูวัดอินทร์ล้อพิมพ์วัดพับนะครับ หรืออาจจะเป็นวัดพับก็ได้นะครับ คือแต่แต่ตัดเป็นสามเหลี่ยมนี่น่าจะเป็นหลวงปู่ภูนะครับ ที่ฝังกุไว้ใต้พระประธานแล้วเอ่อล้อพิมพ์ของวัดพับนะครับ เนื้อเก่านะครับ เนื้อเก่า เก่ามากเลยครับ นี่ครับ เหลืองๆนี่เหมือนไปชุบ เอ่อหอระดานหรือว่าเป็นคราบกุก็ไม่ผมไม่แน่ใจนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปจะเป็นพระปิดตานะครับ ข้างยันนะครับ จะมียันอุอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เนื้อผงคุกลักด้านหลังมียันนะครับ ผมไม่ทราบวัดนะครับ ว่าเป็นหลวงปู่ศุขหรือว่าหลวงอาจารย์เปิงนะครับ จะมีสองที่นะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเอ่อขออภัยครับ เป็นเมฆสิทธิ์นะครับ องค์นี้เป็นเมฆสิทธิ์นะ จะออกเหลืองๆเขียวๆนะครับ ถ้าเมฆพัดมันจะออกดำๆนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ นี่ครับ เมื่อกี้ไม่ได้ลงกล้องปิดตาองค์สี่เหลี่ยมเมื่อกี้เดี๋ยวผมย้อนไปดูให้นะครับ มีจานนะครับ มีจานตรงนี้มีจานนะครับ มีสนิมขึ้นนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอาสามร้อยพร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวลงกล้องนี้กันก่อนนะครับ ปิดทองเก่ามานะครับ จานเปียกด้านหลังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ